ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบระลึกนึกถึงเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรที่เคารพอย่างสูงยิ่ง กราบถวายความเคารพพระวชิรวรคุณ เจ้าอาวาสวัดศรีรัตนธรรมาราม กราบขอโอกาสพระเถรานุเถระทุกรูป เจริญพร ญาติโยมผู้มีบุญมีกุศลทุกทุกคน ธรรมปฏิสันถารในวันนี้ ก็จะให้เป็นข้อคิดข้อเตือนใจ ที่ ขึ้นปีใหม่ ก็อยากย้ำ ที่ว่า ความไม่ประมาท ความไม่ประมาท ในการก่อสร้างอาคารนั้น จำเป็นจะต้องมีเสา เป็นหลักค้ำจุนตัวอาคารไว้ฉันใด ในการทำความดีทุกชนิด จำเป็นจะต้องมีความไม่ประมาท เป็นแกนหลัก รองรับฉันนั้น คำว่าความไม่ประมาท คืออะไร ความไม่ประมาท คือการมีสติควบคุม กำกับตัวอยู่ตลอด เวลา ไม่ว่าเราจะคิด จะพูด จะทำสิ่งใดๆก็ตาม จะไม่ยอมถลำลงไปในทางที่เสื่อม และไม่พลาดโอกาส ที่จะทำความดี ลักษณะของผู้ที่ยังประมาทอยู่ จะมีอยู่สามจำพวก ลักษณะของผู้ที่ ประมาทอยู่ พวกที่หนึ่ง คือเป็นพวกกุสีตะ กุสีตะนี่คือไม่ทำเหตุดี แต่อยากได้ผลดี เป็นพวกเกียจค้าน เช่น เวลาเรียน ไม่ตั้งใจเรียน แต่อยากสอบได้ หรือ งานการไม่ทำ แต่ความดีความชอบจะเอา หรือ ไม่ทำประโยชน์ให้แก่ใครๆ แต่อยากให้คนทั้งหลายนิยมชมชอบตัวเอง หรือ ทาน ศีล ภาวนา ไม่ปฏิบัติ แต่อยากไปสวรรค์ไปนิพพาน นี้คือประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่สอง ที่เป็นลักษณะของผู้ที่ยังประมาทอยู่ คือเป็นพวกทุจริตะ คือเป็นพวกที่ไม่ทำคือเป็นพวกที่ทำเหตุ ให้เสียหาย แต่อยากได้ผลดี พวกแรกนี่ไม่ทำ แต่อยากได้ผลดี พวกที่สองนี่ทำเสียหาย แต่อยากได้ผลดีเหมือนกัน เป็นพวกที่ทำอะไรตามอำเภอใจ แต่อยากได้ผลดี เช่น ทำงานเหลวไหล เสียหายด้วย แต่พอถึงเวลาพิจารณาความดีความชอบ จะเอาสองขั้น หรือ ปากเสีย เที่ยวด่าชาวบ้านกันไปทั่วเมือง แต่อยากให้ทุกคนรักตัวเอง นี้เป็นพวกประเภทที่สอง ประเภทที่สาม ที่เป็นลักษณะประมาทอยู่ คือเป็นพวกสิทิละ คือพวกที่ทำเหตุดีแต่เพียงเล็กน้อย แต่จะเอาผลดีมากๆ เป็นพวกที่ค้ากำไรเกินควร เช่น จุดธูป3 ดอกบูชาพระ แต่จะเอาสวรรค์เอาวิมานมีนางฟ้าเทวดาคอยรับใช้นับหมื่นนับแสน หรืออ่านหนังสือเพียง ชั่วโมงเดียว แต่จะเอาที่หนึ่งในชั้น หรือ เลี้ยงข้าวเขาเพียงจานเดียว แต่จะให้เขาจงรักภักดีต่อตัวเองไปจนตาย นี่คือประเภทที่สาม สามประเภทนี้เป็นพวกที่อยู่ในลักษณะถือว่าประมาท ต่อไปเป็นสิ่งที่ไม่ควรประมาทอย่างยิ่ง มีอะไรบ้าง 1ไม่ควรประมาทในเวลา ให้มีสติเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าวันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ อย่าไปมัวทำในสิ่งที่ไร้สาระ เช่นดื่มเหล้าเล่นการพนัน คุยโม้ ให้เร่งรีบทำงานแข่งกับเวลา ทำงานอย่างเต็มที่ แข่งกับเวลา เพราะว่าเวลานั้นมันมีน้อย เมื่อกลืนกินชีวิตของเราไปแล้ว ไม่สามารถที่จะเรียกกลับคืนมาได้ 2. ไม่ควรประมาทในวัย ให้มีสติเตือนตัวเองอยู่เสมอว่า อย่าคิดว่าตัวเองยังเป็นเด็กอยู่ จึงเที่ยวเล่นสนุกสนานเพลิดเพลินไปวันๆเท่านั้น ถ้านับอายุตั้งแต่ชาติแรกๆจนถึงบัดนี้ แต่ละคนก็มีอายุกันหลายกัป 3. ไม่ควรประมาท ในความไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ให้มีสติเตือนตัวเองอยู่เสมอ อย่าคิดว่าตัวเองจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเหมือนทุกวันนี้ และตลอดไป จะแข็งแรงอยู่อย่างนี้ตลอดไป ถ้ากรรมชั่วในอดีต ตามมาทัน เราอาจจะป่วย เป็นโรคไม่สบายเมื่อไหร่ก็ได้ ดังนั้น ในช่วงที่เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอยู่นี้ จงเร่งรีบ สร้างความดีอย่างเต็มที่ 4. ไม่ควรประมาท ในชาติ ให้มีสติเตือนตัวเองอยู่เสมอ ว่า อย่าคิดว่า ตัวเอง มีชีวิตยังจะมีชีวิตอยู่ยังอยู่สุขสบายอยู่อย่างนี้ และอีกนานจึงจะตาย จะอยู่สุขสบายอยู่อย่างนี้ตลอดไปไม่ตายง่ายๆ เราอาจจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ มัจจุราชนั้นไม่มีสัญญาณเตือนบอกเหตุล่วงหน้า ไม่มีเครื่องหมายบอก ดังนั้น จึงควรที่จะเร่งรีบละความชั่ว ทำความดี ทำจิตใจให้ผ่องใส อย่างเต็มที่ ทุกรูปแบบ และทุกโอกาส 5 ไม่ควรประมาทในการงาน ให้มีสติเตือนตัวเองอยู่เสมอว่า เราจะทำงานทุกอย่างที่มาถึงมือเราให้ดีที่สุด ทำอย่างทุ่มเท ไม่ออมมือ ทำงานไม่ให้คั่งค้าง และก็ไม่ท้อถอย ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง 6 ไม่ประมาทในการศึกษา มีสติเตือนตัวเองอยู่เสมอว่า เราจะขนขวายศึกษาหาความรู้ เต็มที่ อะไรที่ควรอ่านควรท่อง ก็จะเร่งรีบ อ่านท่องโดยไม่แช่เชือน ให้ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของการศึกษา ซึ่งเป็นกุญแจที่จะไขปัญหาชีวิตของเรา ประการที่7ไม่ประมาทในการปฏิบัติธรรม มีสติเตือนตัวเองอยู่เสมอว่า เราจะปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ โดยไม่ย่อท้อ โดยเริ่มตั้งแต่บัดนี้ ไม่ใช่ว่ารอให้จนแก่เสียก่อนจึงเข้าวัด ถ้าแก่แล้วจึงเข้าวัดนั้นสังขารมันก็ไม่เอื้อ จะฟังเทศจากหลวงตานัดก็หูตึงแล้ว ฟังก็ไม่ถนัด จะนั่งสมาธิก็ปวดเมื่อยขัดยอกไปหมด จะลุกก็โอยนั่งก็โอยแล้ว ดังนั้นเมื่อรู้เช่นนี้แล้ว ก็จงใส่ใจปฏิบัติธรรม เพราะการปฏิบัติธรรมนั้น จะสามารถนำความสุขมาให้แก่ตนเอง ทั้งในชาตินี้และชาติต่อๆไป และเป็นวิธีการเดียวเท่านั้น ที่จะสามารถให้เรานั้นบรรลุเป้าหมายอันสูงสุด คือนิพพาน ความไม่ประมาทนั้น ก็จึงนำมาย้ำเพื่อให้ ญาติโยมได้ใส่ใจ ไม่ประมาทที่จะเร่งรีบ สร้างความดีสร้างบุญสร้างกุศล ถ้าประมาท ไม่เร่งรีบสร้างบุญสร้างกุศล ถือว่าตัวเองมีความสุขสบายอยู่อย่างนี้ก็ดีแล้ว กินแต่บุญเก่า เมื่อบุญเก่าหมด บุญใหม่ก็ไม่สร้างเพิ่ม ก็เปรียบเสมือน ต้นไม้ที่เจริญเติบโตมาแล้วยอดด้วน ไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตต่อไปได้อีก ดังนั้น จึงเร่งฝากว่าจึง ควรที่จะเร่งรีบสร้างบุญสร้างกุศล โดยเริ่มเสียตั้งแต่บัดนี้ บุญกุศลนั้นก็จะส่งผลให้เรามี สติปัญญาดี มีความเฉลียวฉลาด มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตต่อไปในอนาคต ธรรมะในวันนี้ก็สมควร แก่เวลา ในโอกาสนี้ก็ขอตั้งจิตอธิษฐานให้ญาติโยมทุกคนว่าการงานใด การเงินใด สุขภาพใด ชีวิตครอบครัวใดที่เคยติดขัด ก็ขอให้การงานนั้น การเงินนั้น สุขภาพนั้น ชีวิตครอบครัวนั้นจงคล่องตัว ที่คล่องตัวอยู่แล้ว ก็ขอให้คล่องตัวดียิ่งขึ้นไป ขึ้นชื่อว่าความยากจน ความติดขัด ความขัดสน ความไม่มีการรอคอย ก็อย่าได้มีแก่ญาติโยมทุกคนทุกตนเทอญ
สา
สาธุ
ธุ